อยากให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ นี่ค่ะ ต้นกล้าเขา สมบูรณ์แข็งแรงมากเลยนะคะ ต้นกล้าสวยงามมากเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเจ๊จ๋าปลูกออกมาจะสวยงามหรือเปล่านะคะ <laughs> แต่ต้นกล้าโอ้เจ๊จ๋าพอใจมากเลยค่ะ ต้นกล้าเซอรี่นะคะเขางามจริงๆค่ะ ไม่มีต้นเสียเลยนะคะ ไม่มีต้นที่จะเน่าที่จะเปื่อยเลยค่ะ เขียวสวยงามรากสมบูรณ์เจ๊จ๋าแบบอื้อหือแบบเห็นแล้วแบบว่าอยากให้ให้เห็น เห็นเห็นแล้วพอมาแหวกแหวกดูจริงๆตอนจะย้ายก้าเนี่ยค่ะเจ๊จ๋าทำคลิปจบไปแล้วละค่ะ แต่ว่าเจ๊จ๋ามาถ่ายให้เพิ่มให้ดูนะคะ แบบเขาต้นกล้าเขาสมบูรณ์แข็งแรงมากค่ะเจ๊จ๋าก็ ขึ้นช่ายนี่ เน่าเปื่อยไปเยอะค่ะเจ๊จ๋ายังไม่ได้พาไปดูนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพามาดูนะคะ ขึ้นช่ายต้นกล้าเขาจะไม่สวยแต่เซอรี่นี่สุดยอดเลยค่ะ ต้นกล้ารากแข็งแรงต้นกล้าเขียวงามเลยค่ะ ดูสิไม่มีต้นเสียเลยนะคะเจ๊จ๋าว่างอกร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วต้นกล้าสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะอาจจะมีโตไม่ทันกันบ้างก็ฝั่งนี้นะคะเนี่ยเพิ่งจะเริ่มงอกก็มีนะคะฝั่งนี้ต้นเล็กเขาเพิ่งเริ่มงอกแต่ตรงกลางนี่ค่ะโหต้นกล้าสวยมาก รอบที่แล้วต้นกล้ายังไม่สวยขนาดนี้เลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะงามหรือเปล่านะคะ พาดูต้นกล้าค่ะพอย้ายออกมางัดงัดออกมาแล้วเนี่ยค่ะต้นกล้าเขาสวยจริงๆ ค่ะ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ <laughs> พาดูต้นกล้าเห็นแล้วแบบว่าสวยค่ะมันสะออนนะคะสะออนต้นกล้าค่ะ ค่ะแค่นี้ค่ะ